เอ้า ใครเอามาวางอะไรเนี่ย ของเล่นใหม่ครับ นะ ของเล่นใหม่ กล่องดำครับ กล่องดำ ก็มาเจอกัน ที่ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสนะครับ วันนี้ได้ของ ได้ของเล่นมาครับ ชุดหนึ่งนี่ชุดใหญ่เลยครับนะ มาดูกันครับ ว่าจะข้างในจะเป็นอะไร นี่ครับ อืม ของเล่นชุดใหม่ เกจแรงดันครับนะสาย สองสี่หก นี่ สายนี้ครับ สองสองสี่หกแปด สายนี้มี มีมาให้สี่ชุดนะครับ นี่ หัว เนี่ยครับ ไม่ได้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ไม่ได้สั่งมาจาก Lazada ลองไปหาดูได้เลยครับผมว่าที่ผมสั่งมาชุดเนี้ย ราคาเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เนี่ย ดูเกตเกตมาให้สี่ตัวครับ หกร้อยบาร์ครับหนึ่งตัว สี่ร้อยบาร์นี่หนึ่งตัวครับผม แล้วก็สองร้อยห้าสิบบาร์หนึ่งตัว แล้วก็เกตร้อยบาร์หนึ่งตัวครับผมนะ เกตร้อยบาร์หนึ่งตัว แล้วก็อันนี้หัว นี่ครับ อะแดปเตอร์ หัวปลั๊กต่อครับ นะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนี้ก็จะเป็น fitting ครับนะ เป็นหัว fitting ที่บาง บางยี่ห้อไอ้ไม่ว่าจะเป็นคุมัสุฮุนไดเนี่ยครับ คุมัสุฮุนไดแล้วก็รถจีนบางยี่ห้อนี่ครับเขาจะมีหัวมาแล้วก็ สามารถเสียบ fitting ได้เลย ไม่ไม่จำเป็นต้องถอด ไม่จำเป็นต้องถอดปลั๊กอุดออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็สามารถดันเข้าได้เลยนะ ก็จะมีมาให้ครับ ให้ ไม่ใช่มีให้แค่นี้นะครับนะ นี่ครับ มีหัว ปลั๊กครับนะ หัวต่อเกจวัดเนี่ยครับ นะ ชุดหนึ่ง นี่ เนี่ย เนี่ยตัว ตัวนี้ลองไปถามดูเลยครับ หัวมันมีหลายเกรดเดี๋ยวผมเอา ชุดเนี้ยมันจะเป็นเกรดดีหน่อย แต่ถ้าเกรดที่มันเกรดที่มันไม่ดีมันจะเป็นหัวมันจะ หัวมันจะ ก็เรียกว่าพวกเกลียวพวกอะไรเนี่ยครับ มันจะใส่ด้วยด้วยกันไม่ได้ นะ นี่ ก็มีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ตัวนะครับนะ ผมไปถามผมไปถาม ไปถามพวกตามร้าน ที่ขายอะแดปเตอร์เนี่ยสามทางนะครับผม แบบนี้นะ เนี่ย ถามสองล้านสามล้านตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมนะ ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เนี่ย แต่มันมีแต่ตัวแบบตัวเล็กๆงี้นะ อย่างนี้นะ เนี่ย มีตัวเล็กๆแต่ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยครับผม ตัวใหญ่ๆเนี่ย ตัวละพันกว่าเลยนะครับผมนะ ตัวละพันกว่าเลยนะครับ นี่ เกจวัดพวก รถตัก เนี่ย ลายยี่สิบเจ็ด นะ เนี่ยพวกเกจรถตัก นี่ นี่ครับ สายเจ็ดเนี่ยตัวละพันกว่าครับ เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พันสองห้าสิบตัวนี้พันสอง อ่าพันสองห้าสิบพันสองอันนี้พันหนึ่งครับ เนี่ย เนี่ยแค่ชุดหัวเนี่ยแล้วก็หัวเล็กๆอีกเจ็ดตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะที่ผมถามเขา สองสามสี่ห้าหกเนี่ย เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม นี่ครับ ของเล่นชุดใหญ่ ก็ สั่งมาทีเดียวครับสั่งมาทีเดียว จำเป็นต้องใช้ครับของต้องมีจำเป็นต้องใช้ นะ ลองไปหาดูเลยครับผมว่า ของเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถ้าซื้อแยกแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย มันจะ ราคาเท่าไหร่นี่ของผมเอามา ชุดนี้ผมเอามาที่ หกพันห้าร้อย บาทครับ นะ หกพันห้าร้อย บาท อีก นะครับ หกพันห้าร้อย ชุดเนี้ยชุดเนี้ยทั้งหมดครับ ชุดเกตเนี่ย หกพันห้าร้อย บาท ลองไปดูเลยครับผมนะ ตาม Lazada นี่ราคาครับลองไปดูครับ ผมให้เลยนี่ อย่างต่ำๆ เจ็ดแปดพันนะครับเนี่ย เนี่ย แต่ผมได้มา หกพันห้าร้อย บาทนะ ผมได้มา หกพันห้าร้อย บาท เนี่ยมีกงมีกล่องอะไรให้เรียบร้อย ไว้จับแรงดันครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะมีอีก อีกชุดหนึ่งครับ นี่ครับ นี่จะมีชุด เกจอีกชุดหนึ่งที่สามารถเราใส่ได้ เดี๋ยวไปหาซื้อเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ ซื้อแยก เนี่ยแค่เกจตัวเนี้ยเนี่ยครับ เนี่ยเกจเนี่ยยี่ห้อเนี่ยก็ เอาเรื่องครับ ชุดเนี้ย ชุดเกจนี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับ ชุดเกจนี่ก็ตกไปตัวละ เจ็ดแปดร้อยนะครับ แต่ละตัวนี่ อ่ะผมตีไปกลมๆว่า แปดตัวละแปดร้อยแปดหนึ่งแปดสองหกแปดสามสี่แปดสี่สามสิบสองเนี่ยครับ แค่เนี้ยสามพันสองแล้วนะครับ ไม่รวมตัวนี้นะครับ อ่า แล้วตัวนี้อีกครับ ตัวนี้อีกอ่ะ อันนี้สามสิบสองแล้วใช่ไหม ตีไปกลมๆสามพัน จุดนี้สามพัน อันนี้อีกเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาเอาแค่เจ็ดร้อยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่สามเอ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดเก้า หกสามเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนี่ เจ็ดพันกว่าบาทแล้วนะครับเนี่ยแปดเก้า ตีไปสักหมื่นหนึ่งครับ เกตนี่นะ ชุดสามทางเนี่ยครับในสายอีกครับ แล้วในตัวนี้อีกครับนะ ในตัวนี้อีกอ่ะเนี่ยตัวนี้ก็หลายตังค์นะครับ ตัวละ ตีไปตัวละสามร้อยอ่ะ สามร้อย อ่ะอันหนึ่งเป็นสามสามสองสามสามเก้าสี่สองสามห้าห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้าเจ็ดสามสิบสามสิบสามเอ็ดสามสามสามสองสามสิบหก สามพันกว่าบาทนะครับเนี่ยแค่ชุดเนี้ย ชุดเกตชุดเนี้ยกับชุดเนี้ยก็หกพันกว่าบาทแล้วนะครับ ไม่รวมอันนี้นะครับ ไม่รวมอันนี้ไม่รวมสายนะครับนะ สายเป็นสายอย่างดีเลยครับผมนะ นะมียี่ห้อนะครับนะ สายเป็น นี่ครับ Make in เยอรมนีครับ เยอรมันนะครับ เนี่ยครับ Make in เยอรมนี เป็นของเยอรมันครับผม ที่ที่ผมได้มาชุดนี้เป็นของเยอรมันนะครับ ไม่ใช่เป็นของตลาดทั่วไปนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ นี่ Make in เยอรมนีครับ ชุดเนี้ยของเยอรมันทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยชุดเนี้ยของเยอรมันทั้งหมด ที่ผมได้มานะที่ผมได้มา ได้มาในราคา หกพันห้าร้อย บาทครับผมนะ ถ้าใครสนใจครับ ถ้าใครสนใจชุดนี้ผมสามารถที่จะเอ่อสั่งให้ได้ครับผม ติดต่อ สามารถติดต่อทางทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสได้นะครับผมนะศูนย์ แปด แปด สาม หก สอง หนึ่ง สาม สอง สองครับผมนะ แต่ถ้า แต่ถ้าให้ผมสั่งให้เนี่ยไอ้นี่ผมมีโปรโมชั่นอยู่ ผมได้มาหก หก หกพันห้า ผมมีโปรโมชั่นให้นะ ผมมีโปรโมชั่นให้ แต่ถ้าท่านใดที่จะไปซื้อแบบเนี้ย ผมบอกเลยราคานี้ไม่ได้ครับพันห้าแต่ถ้าให้ผมสั่งให้หรือว่าพร้อมส่งครับ พร้อมส่งนี่ ชุดนี้ เจ็ดพัน ไปเลยครับผมนะ ผมให้ เจ็ดพัน นะ ค่าค่าแพ็คค่าแพ็คค่าส่งเนี่ยครับผมค่าแพ็คค่าส่งด้วยนะ ผมจบให้ที่ เจ็ดพัน บาทครับผม ตัวนี้นะ ผมให้จบที่ เจ็ดพัน บาท ใครที่จะติดต่อสอบถามก็ทักกันมาได้ครับผมนะ หรือว่าจะทาง YouTube ก็ได้ คอมเมนต์ทาง YouTube ก็ได้ หรือว่าจะทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หก สอง หนึ่ง สาม สอง หรือว่าจะทาง ไลน์ ทาง ไลน์ ก็แอดเบอร์โทรผมไปเลยครับผมนะ แอดเบอร์โทรผมไปเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นเองครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ